ความจริงแล้วสิ่งที่ทุกท่านกำลัง ทำเวิร์กช็อปร่วมกันเนี่ย มันเป็นการเรียนรู้และฝึกฝนครับ เพื่อให้เข้าถึงทฤษฎีตัวนี้ครับเขาเรียกว่า U Thory นะครับ ทฤษฎีนี้เขาจะพูดถึง การสนทนานะครับโดยปกติเนี่ยการสนทนาจะอยู่แค่ผิวด้านบนสุด เราก็จะใช้เขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า downloading เนี่ยคือเป็นความรู้ชุดเก่าเป็นการตัดสินเก่าๆว่าคนนี้เป็นอย่างนี้แหละคนนั้นเป็นอย่างนั้นแหละแต่เมื่อคู่ขณะที่เราฟังเนี่ย บางทีอาจจะมีความคิดแบบนั้นแวบๆนะแต่ถ้าเราตั้งใจฟังต่อเราก็จะลงสู่ระดับที่2ครับคือ Open Mind เราจะเปิดความคิดของเรารับรู้เรื่องราวที่เป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้น เคยเจอไหมล่ะฮะที่แบบคนที่เหมือนฟังอ่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ยิน เหมือนกันครับประชุมร่วมกันพอจบห้องประชุมแล้วไม่รู้เรื่อง เพราะในหัวเขาไปคิดเรื่องอื่นหมดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมาตีกันในหัวครับ พอเรา Open Mind ปุ๊บรับรู้เรื่องราวที่เป็นจริงครับสิ่งที่ควรจะฝึกฝนให้ถึงผมนับนะควรจะฝึกฝนให้ถึงนะคือ Open Heart รับรู้ความรู้สึกคนตรงหน้าได้เมื่อกี้เนี่ยใครรู้สึกว่าพอเพื่อนเราเล่าเนี่ยเรามีความรู้สึกในใจบางอย่างที่อินร่วมไปด้วยไหมครับมีไหมให้ยกมือหน่อยยกมือหน่อย เยี่ยมครับแสดงว่าท่านเริ่มเข้าถึงทักษะข้อนี้แล้วนะ และธรรมชาติของทักษะเหล่านี้นะครับมันน่าสนใจที่ว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงฮะ สมมติเรารู้สึกแล้วเดี๋ยวมันมีความคิดแวบขึ้นมาคิดถึงข้าวเที่ยงปั๊บมันขึ้นไปเดี๋ยวลงมาอีกก็แล้วขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงสังเกตไหมครับนี่คือธรรมชาติที่สุดครับและเรายอมรับมันได้ครับ เราไม่ใช่ต้องฟิกต้องอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาอันนั้นมันเคร่งเครียดเกินไปเรายอมรับได้มันขึ้นก็ลงขึ้นก็ลงครับ และสิ่งเหล่านี้เมื่อเรายอมรับตัวเองได้เราก็ยอมรับคนอื่นได้เช่นกัน ว่าเขาเนี่ยก็อาจจะตั้งใจฟังเราบ้างไม่ตั้งใจฟังเราก็ได้ก็แล้วแต่เขาพร้อมอ่ะแต่ถ้าเขาได้มีการฝึกฝนวิธีการที่ถูกต้อง ทักษะหรือ skill เหล่านี้มันก็จะมีความเสถียรมากกว่าครับ และพอพ้นจากตรงนี้ เราก็จะมาสู่ข้างล่างสุดคือเป็น Open View ครับอันนี้เป็นการครับปลดปล่อยอัตตาตัวตนทั้งหลายออกไปครับแล้วก็จะเกิดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง